ครับตอนนี้เรามาถึงที่ตู้นะครับสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ HSM แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกของเรานะครับ ที่นำรถรุ่นนี้ มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่สถานีบริการ แบตเตอรี่ของ HSM นะครับเรามาดูวิธีการซึ่งก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้ หน้าจอที่แผงหน้าปัดเนี่ยเราใช้ แบตเตอรี่ไปเหลืออยู่ประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ไหม58% 58% ก็วิ่งมาประมาณ60กว่ากิโลได้นะถ้าจำไม่ผิด60กิโลเหลืออีก60กิโล แบตเหลือประมาณ 58% โดยเฉลี่ยนะครับเพราะว่าด้านแบตก้อนที่1ก้อน2เนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณ3ขีด นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับว่า ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตอนนี้ครับวันที่เราทางเจ้าหน้าที่มาส่งรถให้เราเนี่ยก็ให้บัตรตัวนี้นะครับ เอาไว้เพื่อทำการสแกนที่ตู้ว่า ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองทำการสแกนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ บัตรวางนี้เนาะใช่ไหม ใช่จริงด้วยลองติด ดำเนินการเนี่ยเดี๋ยวเราเอาตอนนี้ตู้ว่างอยู่1ตู้แล้วเดี๋ยวเราทำการเอาแบต ในรถของเราเนี่ยออกมา ใช่ไหม มันมี mark อยู่นะครับเดี๋ยวก่อนขอเช็ค mark ก่อน โอเค นั่นละโอเคครับ เนี่ยจะเห็นว่าเขากำลังทำการชาร์จอยู่นะครับ อันนี้คือการ ตู้เนี่ยกำลังทำการชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับเห็นว่ากำลังขึ้นอยู่2ขีดมีไฟโชว์ขึ้นนะครับ แล้วปิดตู้นะครับ พอปิดตู้เนี่ยผมว่ามันเป็นระบบ automatic ว่าตู้ไหนเนี่ยแบตมากที่สุดเนี่ย ก็เอาแบตก้อนนั้นออกมานะครับ โอเค เราต้องหมุนนิดนึงนะครับเพื่อทำการคลายล็อกออกมานะครับ นี่ครับ หมุนไปตามลูกศรนี้นะครับ มาวาง เราอย่าเพิ่งปิดนะครับเอาเปลี่ยนก้อนใหม่ก่อน ก้อนที่2ก่อน ลูกที่2ออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะ เอาลูกที่2ออกมานะครับ ก่อนที่จะลูกที่2มาเดี๋ยวเอาออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับกับการติดตั้งแบตเตอรี่ในที่สถานีนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ค
เต็ม
จึงเช็คไฟนะเช็คไฟ ก่อน ก็ ทั้งสองข้างเนี่ยก็ไฟเต็มนะครับแต่ว่าเฉลี่ยเนี่ยก็คืออยู่ที่ 91% นะครับ มี 90%
วิ่งได้อีก94 กิโล
ก็ ตอนนี้ก็คือ 90% เนี่ยสามารถวิ่งได้เฉลี่ยประมาณ 94 กิโลนะครับก็ ตอนนี้มันเต็มแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับสำนักงานแต่มีอีกทริปหนึ่งที่ถือว่าเป็นทริปเล็กๆน้อยๆนะครับ จังหวะว่าได้ น้องๆที่ ใช้รถ HSM อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ปองถ่ายตรงนู้นหน่อยนะครับ
หน่อยนะ
ขอถ่ายแทบนิดนึงนะให้เห็นนะครับใช้ HSM รุ่นเดียวกันเลยนะครับ Mobila G เหมือนกันนะครับก็พี่เขาช่วยแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะฮะก็ขอบคุณน้องมากครับขอบคุณมากนะครับก็ที่นิดนึงก็คือบอกว่าเขาบอกว่าเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยเราต้องทำการสแกนดูก่อนว่าตู้ไหนน่ะมีแบต เต็มอยู่กี่ก้อน แล้วเราเข้าไปเปลี่ยนตู้นั้นโอเคถ้าเปลี่ยนก้อนแรกตู้นี้เต็มตู้นี้เปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ต้องเช็คดูว่ามีอีกก้อนไหมที่เต็มแต่ถ้ามันไม่มี 100% เนี่ยก็เช็คตู้ต่อไปแล้วเอาแล้วก็เราก็สแกนตู้ถัดไปแต่ว่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าตู้เนี้ย มามีแบตไม่เต็มเนี่ยมันก็จะไม่ออกก้อนใหม่มาให้แต่ถึงแม้จะมีปัญหายังไงเนี่ยสามารถโทรไปที่ call center ได้เลยนะครับ นะครับ HM Service นะครับ 02 080 5609 ติดต่อได้เลยเขาจะมีกล้องซึ่งจะมีกล้องวงจรปิดไว้ดูว่าเราทำการเปลี่ยนแบตจริงหรือเปล่านะครับถ้าเปลี่ยนแบตจริง เจ้าที่ก็จะส่งสัญญาณเปิดตู้มาให้เราเหมือนสักครู่นี้ครับเจ้าที่จะทำการเปิดตู้มาให้เราก็เป็นที่เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ มือใหม่ <laughs> หัด ขับขี่รถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับการเปลี่ยนแบตนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube นิตยสารจักรยานยนต์เวิลด์นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ